กรงรักกับดักหัวใจตอนที่ 205 มานจรีพาชายคนหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญมาที่ศาลแสดงให้ทุกคนเห็นว่าคนในภาพจากกล้องวงจรปิดไม่ใช่ออมกาเพราะมันถูกตัดต่อความจริงเปิดเผยว่ามยุรารู้แล้วว่าราคาบอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เธอจึงขอความช่วยเหลือจากมานจรีผู้พิพากษาบอกราคาบว่าเขามีข้อสงสัยเกี่ยวกับรายงานการชันสูตรศพด้วยราคาบขอโอกาสสืบสวนคดีใหม่ตั้งแต่ต้นแต่ผู้พิพากษาบอกมันจะเป็นหน้าที่ของกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมและราคาบสามารถร่วมทำการสืบสวนได้เมคาขอให้ผู้พิพากษามีคำสั่งประกันตัวออมกาแต่ผู้พิพากษาปฏิเสธมยุราโกหกราคาบว่าเธออยากคุยกับออมกาเพื่อจะโน้มน้าวให้ออมกายอมให้เขากลับมาทำคดีใหม่ราคาบจึงยอมตอบตกลงต่อมามยุรามาหาออมกาที่สถานีตำรวจออมกาบอกเธอว่าเขารู้ว่าเธอเป็นคนขอความช่วยเหลือจากแม่ของเขาและการทะเลาะระหว่างพวกเขาเป็นแค่การเล่นละครเท่านั้นมยุราบอกว่าปัญหาใหญ่ของพวกเขาคือราคาบและราคาบกำลังวางแผนสมคบคิดครั้งใหญ่เพื่อดักจับเขาอยู่ออมกาบอกเขารู้ความจริงของราคาบมยุราบอกพวกเขาต้องหาคำตอบว่าเป้าหมายของราคาบคืออะไรออมกาบอกเขารู้ว่าราคาบชอบเธอดังนั้นราคาบจึงต้องการจะแยกเขาออกจากเธอมยุราบอกเธอก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่มันจะต้องมีสาเหตุอื่นอีกออมกาบอกให้เธอดูแลตัวเองให้ดีเพราะไม่รู้ว่าราคาบจะทำอะไรต่อไปต่อมามยุราเชิญราคาบไปกินอาหารค่ำที่บ้านของเธอคืนนั้นราคาบมาที่บ้านเธอมยุราโกหกเขาว่าเธออยู่บ้านคนเดียวชังกาและคนอื่นแอบดูเหตุการณ์อยู่ไม่ไกลมยุรามอมเหล้าราคาบหลอกถามว่าใครที่เป็นหัวหน้าที่สั่งการเขาแต่ราคาบไม่ตอบบอกว่าพรุ่งนี้เวลา 11 โมงออมกาก็จะพ้นจากปัญหาและความสัมพันธ์ทั้งหมดทำให้มยุราตกใจกรงรักกับดักหัวใจตอนที่ 206 ต่อมาเมื่อราคาบกลับไปแล้วมยุราบอกทุกคนว่าพวกเขาจะต้องติดต่อกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมเพื่อช่วยออมกามานจรีบอกมยุราว่าเธอลืมถ่ายวิดีโอราคาบเอาไว้มยุราบอกให้ซันเจไปสืบมาว่าราคาบจะทำอะไรวันพรุ่งนี้เธอจะพาออมกาออกมาจากคุกก่อนเวลา 11 โมงวันต่อมาราคาบจำไม่ได้ว่าเมื่อคืนเขาพูดอะไรกับมยุราบ้างและคิดว่าแผนการของเขาจะไม่ล้มเหลวมยุราบอกทุกคนว่ากองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมจะมาช่วยพวกเขา เมคาบอกมยุราว่าเธอคุยเรื่องการประกันตัวออมกากับผู้พิพากษาแล้วซันเจมาบอกมยุราว่าตำรวจกำลังพาออมกาไปที่ไหนสักแห่งราคาโทรบอกให้ลูกน้องจัดการออมกาต่อมามยุรามาที่สถานีตำรวจและไม่เห็นออมกาอยู่ในคุกราคาบอกมยุราว่าออมกากับผู้ต้องขังคนอื่นๆถูกพาไปบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ออมกาแอบใช้โทรศัพท์ของตำรวจโทรบอกสถานที่ที่เขาเห็นระหว่างทางแก่มยุราเพื่อให้เธอตามหาเขาพบราคารู้สึกสงสัยโทรบอกให้ลูกน้องระมัดระวังต่อมาตำรวจพาออมกามายังอาคารแห่งหนึ่งและขังเขาไว้ในห้องลูกน้องของราคาแอบเอาระเบิดไปใส่ไว้ในห้องเพื่อจะฆ่าออมกาแต่ออมกาไม่เห็นระเบิดราคามาพบผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดเรื่องจะไม่มาถึงเธอ มยุราตามมาพบออมกาและจะพาเข้าหนีแต่ระเบิดทำงานเสียก่อนราคามาที่นั่นและเป็นห่วงมยุราซันเจกับเมคาถามราคาว่าเขาทำอะไรลงไปมานจรีกับชังกาตกใจเมื่อรู้เรื่องระเบิดออมกาเห็นมยุราหมดสติไปจึงพยายามปลุกให้เธอตื่นมยุราถามว่าพวกเขาออกไปจากที่นี่ได้อย่างไรออมกาบอกถ้าพวกเขาอยู่ด้วยกันก็จะสามารถเอาชนะปัญหาต่างๆได้ราคาบจะมาช่วยมยุราแต่ออมกาอุ้มมยุราเดินจากไปกรงรักกับดักหัวใจตอนที่207ราคาบโกหกออมกากับมยุราว่าเขาไม่รู้ว่าเกิดระเบิดได้อย่างไรมยุราตบหน้าราคาบบอกเขาพยายามจะฆ่าออมการาคาบถามว่าเขาจะได้อะไรจากการทำแบบนี้ออมกาบอกราคาบต้องการจะแยกเขาออกจากมยุราราคาบบอกถ้าเขาอยากฆ่าออมกาเขาก็คงจะปล่อยให้ออมกาตายไปนานแล้วมยุราถามราคาบว่าเขาหมายความว่าอย่างไรที่ออมกาจะถูกปล่อยตัวในวันนี้ราคาบอกเขาเข้าใจแล้วว่าเมื่อคืนเธอวางแผนหลอกถามเขาและเขาถูกเรียกให้กลับมาทำคดีของออมกามยุราบอกออมกาว่าเธอจะช่วยเขาให้ได้ต่อมาราคาบกลับมาที่บ้านของเขาโทรบอกใครบางคนว่าแผนการของเขาล้มเหลวเพราะมยุราฝ่ายมยุรามาหาออมกาที่สถานีตำรวจบอกว่าเธอคิดว่าราคาบตั้งใจมาที่นี่หลังจากการตายของวิสาขาเธอได้รู้มาว่าเขาถูกส่งไปทำงานที่รัฐอุตตรประเทศไม่ใช่ที่มัธยประเทศเขาเคยติดต่อกับผู้หญิงคนหนึ่งฝ่ายราคาบสั่งให้ลูกน้องขโมยเอกสารและทำให้แน่ใจว่าออมกาจะไม่ได้รับการประกันตัวต่อมาออมกามาที่บ้านของมยุราทำให้ทุกคนดีใจออมกาบอกเขาได้รับการประกันตัวแล้วแต่จะต้องอยู่แต่ในบ้านตำรวจบอกพวกเขาจะรู้ถ้าออมกาหนีไปเพราะออมกามีเครื่องติดตามอยู่ที่ข้อเท้า มยุรากับออมกาคิดถึงทาราออมกาบอกให้มยุรารักเขาสักนิดเพื่อทำให้เขามีความสุขและเขาได้ตระหนักถึงความเจ็บปวดหลังจากที่เขาอยู่ในคุกต่อมามยุราบอกทุกคนว่าซันเจเห็นราคาบออกไปนอกเมืองและเธอจะตามไปที่นั่นออมกาบอกว่าเขาจะไปด้วยแต่มยุราบอกว่าเขามีเครื่องติดตามอยู่และเมื่อเธอรู้ความลับของราคาบแล้วเขาก็จะได้เป็นอิสระต่อมามยุรามาที่บ้านหลังหนึ่งโดยมีซันเจกับเมคาคอยดูต้นทางให้ความจริงปรากฏว่าผู้หญิงที่เป็นหัวหน้าของราคาบก็คือวิสาขาซึ่งยังมีชีวิตอยู่กรงรักกับดักหัวใจตอนที่208มยุราพยายามมองเข้าไปในบ้านแต่เห็นราคาเพียงคนเดียววิสาขาบอกราคาว่าเขาต้องรับผิดชอบที่ทำงานไม่สำเร็จราคาท้าให้วิสาขายิงเขาและจะไม่มีใครรู้เพราะทุกคนคิดว่าเธอตายไปแล้วมยุราสงสัยว่าราคาคุยกับใครราคาบอกวิสาขาว่าศัตรูของศัตรูคือมิตรดังนั้นพวกเขาจึงร่วมมือกันเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการพวกเขาจะต้องรีบทำอะไรสักอย่างก่อนที่กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมจะทำการชันสูตรศพมยุราเผลอทำโทรศัพท์ร่วงตกพื้นราคาเห็นมยุราซันเจและเมคาก็สงสัยมยุราถามเขาว่าเธออยากรู้ว่าเขาคุยกับใครราคาบ่ายเบี่ยงว่าการสอบแนมตำรวจถือเป็นอาชญากรรมมยุราบอกเขาบิดเบือนหลักฐานราคาบอกเธอไม่สามารถกล่าวหาเขาได้โดยปราศจากหลักฐานไม่อย่างนั้นจะถูกฟ้องร้องมยุราบอกเธอจะสืบหาความจริงให้ได้ ซันเจโทรบอกออมกาว่าพวกเขากำลังมีปัญหาออมกาจะไปช่วยแต่มานจรีห้ามเขาออกจากบ้านมยุราไม่พบวิสาขาแต่พบชายหญิงคู่หนึ่งซึ่งราคาโกหกว่าทั้งสองเป็นพยานปลอมที่เขาจะใช้ในการช่วยออมกามยุราเห็นชิ้นส่วนสร้อยข้อมือตกอยู่ที่พื้นจึงเก็บขึ้นมาวิสาขาทำให้เบรกรถยนต์ของซันเจเสียแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บออมการู้เรื่องจึงรีบออกจากบ้านมยุราบอกออมกาว่าเขาทำผิดพลาดแล้วออมกาบอกเพราะเขาเป็นห่วงเธอช่างกามาบอกทุกคนว่าตำรวจกำลังล้อมบ้านเอาไว้ออมกาสงสัยว่าเบรกรถเสียอย่างกระทันหันได้อย่างไรราคาบชื่นชมแผนของวิสาขาวิสาขาบอกให้ราคาบอย่าทำพลาดอีกต่อมาออมกาถูกควบคุมตัวมาที่สถานีตำรวจอีกครั้งราคาบสั่งให้ปล่อยตัวออมกาแต่ตำรวจปฏิเสธบอกมันเป็นคำสั่งของกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมมยุราบอกราคาว่าเธอรู้ว่าเขาคิดอย่างไรกับเธอ กรงรักกับดักหัวใจตอนที่209ราคาบอกมยุราว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีกับเธอเขาพยายามจะช่วยเธอต่อมามยุราบอกออมกาว่าราคาไม่ยอมรับว่าเขามีความรู้สึกต่อเธอออมกาบอกให้เธอเลิกยุ่งกับราคาถ้าราคายอมรับความรู้สึกของตัวเองมยุราแสดงชิ้นส่วนสร้อยข้อมือที่เธอเก็บได้ให้ออมกาดูออมกาบอกมันจะพาพวกเขาไปพบความจริงวิสาขาพบว่าจีที่สร้อยข้อมือเธอหายไปก็วิตกกังวลเมฆาบอกทุกคนว่าออมกาได้รับการประกันตัวแล้วแต่มีเงื่อนไขคือราคาจะต้องคอยจับตาดูออมกาและจะต้องอยู่กับออมกาตลอดเวลาซันเจบอกว่าพวกเขาจะคิดหาวิธีอื่นมยุราบอกพวกเขาจะยอมรับเงื่อนไขนี้ออมกาบอกมันเป็นกลอุบายของราคาราคาบอกมันไม่ใช่การตัดสินใจของเขามยุราขอให้ออมกาเชื่อใจเธอราคาคิดว่าเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของมยุราอีกครั้งต่อมาออมกาบอกมยุราว่าเธอได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่เพราะราคาจะแหวงกัดพวกเขาได้มยุราบอกพวกเขาสามารถจับตาดูราคาบได้ถ้าราคาบมาอยู่กับพวกเขามานจรีเห็นด้วยกับมยุรามยุราบอกราคาบจะต้องพ่ายแพ้คืนนั้นราคาบย้ายมาอยู่บ้านของมยุรามยุราบอกออมกาว่าเธออยากเริ่มต้นใหม่กับเขาแต่เธอก็กลัวโชคชะตาต่อมาทุกคนนั่งทานอาหารด้วยกันแต่ราคาบขออาหารไปกินที่ห้องมานจรีดื่มน้ำและหมดสติไปทำให้ทุกคนตกใจมยุราพามานจรีไปที่โรงพยาบาลความจริงเปิดเผยว่าราคาบแอบใส่ยาบางอย่างลงในแก้วน้ำของมานจรีวันต่อมามยุราพามานจรีกลับมาที่บ้านราคาบวางแผนทำให้กิ่งไม้ร่วงตกใส่ชังกาได้รับบาดเจ็บออมการู้ว่าเป็นฝีมือของราคาบก็ไม่พอใจราคาบบอกให้ออมกาเลือกระหว่างจะช่วยตัวเองปลอดภัยหรือจะช่วยครอบครัวกรงรักกับดักหัวใจตอนที่210มยุราตกใจไม่ได้รู้ว่าราคาบวางแผนทำร้ายมานจรีกับชังกาออมกาบอกมยุราว่าราคาบทำอะไรเขาไม่ได้จึงทำร้ายครอบครัวของเขาแทนมยุราบอกพวกเขาจะต้องแจ้งตำรวจออมกาปฏิเสธบอกพวกเขาจะต้องหาหลักฐานเพื่อเอาผิดราคาบราคาบแอบใส่เครื่องบันทึกเสียงเอาไว้ในตุ๊กตาเพื่อแอบฟังมยุรากับออมกาคุยกันวิสาขาโทรบอกราคาว่าเธอจะให้เวลาเขา3 วันในการฆ่าออมกาไม่อย่างนั้นเธอจะฆ่ามยุราราคาขู่วิสาขาว่าถ้าเธอทำอะไรมยุราเขาจะเปิดโปงเธอ ต่อมาออมกาวางแผนชวนราคาบออกไปเดินเล่นนอกบ้านมยุรามาที่ห้องของราคาบเพื่อจะหาคำตอบว่าเขาคุยกับใครแต่ก็ไม่พบอะไรราคาบกลับมาที่ห้องแต่ไม่เห็นมยุราคิดว่าเขาจะต้องระมัดระวังตัวเอาไว้ต่อมาราคาบวางยาสลบเมคาทุกคนตกใจเมื่อเห็นเมคาหมดสติอยู่ที่ราวระเบียงดาดฟ้าและช่วยเธอลงมาสำเร็จเมคาฟื้นได้สติบอกว่าเธอกำลังคุยโทรศัพท์อยู่แต่เธอก็หมดสติไปอย่างกระทันหันออมกาไม่พอใจและต่อว่าราคาบบอกเขาต้องการให้ออมกายอมรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าวิสาขาออมกาบอกว่าราคาบจะไม่ได้มยุราไปครอบครองมันจรีบอกมยุราว่าเธออยากทำพิธีให้ครอบครัวเพื่อปัดเป่าเคราะห์ร้ายราคาบแอบได้ยินก็คิดที่จะทำอะไรบางอย่างวันต่อมามยุราจัดเตรียมทำพิธีบูชาและเอาอุปกรณ์ที่ห้องเก็บของมานจรีรู้สึกผิดปกติเพราะมยุราหายไปนานทันใดนั้นทุกคนได้ยินเสียงมยุราร้องตะโกนเรียกออมกาออมกาพบว่ามยุราถูกขังไว้ในห้องเก็บของจึงช่วยเธอออกมาความจริงเปิดเผยว่าออมกากับมยุราแอบติดตั้งกล้องสอดแนมไว้ในบ้านและรู้ทันแผนการของราคาบจึงสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ออมกาบอกมยุราว่าอีกไม่นานพวกเขาก็จะได้รู้ว่าใครที่ร่วมมือกับราคาบกรงรักกับดักหัวใจตอนที่ 211 ต่อมาเมคาบอกออมกากับมยุราว่าเธอได้คุยกับผู้พิพากษาแล้วและเธอจะแสดงหลักฐานให้ผู้พิพากษาดูมยุราบอกเธอจะไปกับเมคาด้วยตำรวจจะเอาบัตรประจำตัวมาให้ราคาบแต่มยุราบอกเธอจะเอาไปให้ราคาบเองจากนั้นมยุราบอกเมคาว่าเธอจะไปยังที่อยู่ตามบัตรประจำตัวของราคาบออมกาพบรูปถ่ายของวิสาขาและเห็นเธอสวมสร้อยข้อมือก็จำได้ว่ามยุราเก็บชิ้นส่วนของสร้อยเอาไว้จากนั้นก็โทรถามซันเจว่าจำบ้านหลังที่เคยไปกับมยุราและเมคาได้หรือไม่ซันเจบอกจำได้แต่ออมกาไม่สามารถไปที่นั่นได้เพราะมีเครื่องติดตามอยู่ที่ข้อเท้าออมกาเผลอสลัดเครื่องติดตามหลุดออกพบว่ามันทำงานไม่ปกติจากนั้นเขาแกล้งทำเป็นคุยกับเมคาบอกให้เธอหาหลักฐานที่กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมราคาบได้ยินจึงขับรถออกไปจากบ้านออมกาเห็นราคาบออกไปจากบ้านแล้วจึงออกไปเช่นกันมยุรามาที่บ้านของราคาบตกใจไม่เห็นรูปถ่ายเธอติดอยู่ทั่วบ้านคิดที่จะบอกออมกา ออมกามาที่บ้านที่วิสาขาซ่อนตัวพบหลักฐานว่าเธอยังมีชีวิตอยู่จากนั้นเขาโทรบอกให้มยุรากลับบ้านเพราะเขามีเรื่องจะคุยด้วยราคาบรู้ทันมยุราจึงมาหาเธอบอกว่าเธอไม่ควรทำแบบนี้เพราะเธอก็รู้ว่าเขารักเธอมยุราถามว่าทำไมบ้านของเขาจึงได้มีรูปถ่ายเธอเต็มไปหมดราคาบอกเขาชอบเธอมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วแต่เธอไม่เคยรู้เพราะเธอไม่เคยสนใจเขามยุราถามว่าเมคาอยู่ที่ไหนบอกให้ราคาปล่อยตัวเมคาไปราคาบอกเขาจะไม่ปล่อยเธอไปอีกและเขาต้องการเธอมยุราบอกเธอนั้นเป็นภรรยาของออมกาและมีลูกแล้วราคาบอกเขาไม่ได้สนใจเรื่องนั้นและเธอจะต้องเป็นของเขาเท่านั้นมยุราบอกให้ราคาอย่าแตะต้องตัวเธอและเธอเป็นของออมกาคนเดียวเท่านั้น กรงรักกับดักหัวใจตอนที่ 212 ราคาบอกมยุราว่าออมกามีแต่จะทำให้เธอเจ็บปวดจากนั้นเขาแสดงรอยสักชื่อเล่นของเธอที่หน้าอกให้เธอดูมยุราบอกว่าออมกาจะไม่ปล่อยเขาไว้ราคาบอกว่าเกมของออมกากำลังจะจบลงแล้วเมคาบอกออมกาว่าเธอไปส่งมยุราที่บ้านของราคาและกำลังจะไปที่ศาลแต่ก็มีคนจู่โจมตีเธอและลบหลักฐานในโทรศัพท์ของเธอออมกาบอกทุกคนว่าวิสาขายังมีชีวิตอยู่และเธอร่วมมือกับราคาบด้วยราคาบโทรบอกออมกาว่ามยุราอยู่กับเขาบอกให้ออมกาคิดให้ดีๆออมกาจะไปตามหามยุราแต่ตำรวจห้ามไว้มยุราถูกราคาบขังเอาไว้ในห้องราคาบบอกว่าจะไม่มีใครมาช่วยเธอได้บอกให้เธอยอมรับเขามยุราบอกว่าจะไม่มีใครแยกเธอกับออมกาออกจากกันได้ราคาบอกออมกาจะต้องตายออมกาก็วางแผนให้สันเจสวมรอยเป็นเขาอยู่ในบ้านเพื่อไม่ให้ลูกน้องของราคาสงสัยจากนั้นเขาออกไปตามหามยุราวิสาขานั่งรถผ่านมาและเห็นออมกาแต่ออมกาไม่เห็นเธอต่อมาวิสาขามหาราคาถามว่าเขาจับตัวมยุราเอาไว้ทำไมเธอนั้นเห็นออมกาอยู่ข้างทางราคาวิดีโอคอลหาลูกน้องพบว่าออมกาอยู่ในบ้านวิสาขาบอกราคาว่าเธอคงจะตาฝาดเธอคิดว่ามยุราจะไม่อยู่นิ่งเฉยราคาบอกเขาจะพามยุราไปจากที่นี่วิสาขาบอกให้ราคารีบจัดการและอย่าทำผิดพลาดอีกมยุราเห็นราคาคุยกับวิสาขาก็ตกใจที่วิสาขายังมีชีวิตอยู่และล้มหมดสติไป ต่อมาออมกาบอกทุกคนว่าเขาตามหามยุราไม่พบ ราคาบเห็นมยุราหมดสติไปจึงโทรตามหมอวิสาขาสั่งให้ลูกน้องจับตาดูราคาบเอาไว้เพราะเธอไว้ใจเขาไม่ได้ออมกาโทรบอกราคาบว่าเขาจะยอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่าวิสาขาแต่ราคาบจะต้องพามยุรากลับมาราคาบบอกให้ออมกามาพบเขาก่อนออมกาตอบตกลงและคิดที่จะออกไปจากบ้าน